สนับสนุนโดยบุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด
Revs your heart, Yamaha.
สวัสดีค่ะ คุณผู้ชมพบกับดิฉันนรดาก่อสุวรรณนะคะ กับรายการล้วงลึกบอลไทยค่ะ รายการที่จะมาล้วงให้ลึกในเรื่องของฟุตบอลไทยค่ะ เป็นประจำทุกวันพุธเวลาดีๆ แบบนี้ 2 ทุ่มครึ่งทางช่อง True Sport 2 นั่นเองค่ะ และเรื่องที่ฮอตที่สุดในเวลานี้รวมถึงเป็นเรื่องที่น่ายินดีมากๆนะคะ นั่นก็คือฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราค่ะ สามารถที่จะคว้าสิทธิ์ในการไปแข่งขันฟุตบอลโลกที่ประเทศแคนาดาในปี 2015 นั่นก็คือปีหน้าที่กำลังจะมาถึงนั่นเองค่ะ เพราะว่าได้รับชัยชนะนะคะจากการแข่งขันคว้าในอันดับที่ 5 จากศึกชิงแชมป์เอเชียที่ผ่านมาในสุดสัปดาห์นี้นั่นเอง จึงเป็นที่มาของในวันนี้ค่ะว่าเราได้รับเกียรติจากโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนะคะหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนหญิงทีมชาติไทย จะมาพูดคุยกับเราในรายการ พร้อมกับในเบรกที่ 2 นั้นเราได้รับเกียรติจากนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทย แต่จะเป็นใครนั้นเดี๋ยวเราต้องติดตามกันค่ะ ในช่วงแรกนี้ต้องขอต้อนรับโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนค่ะ นั่งกับแนนอยู่ตรงนี้แล้วล่ะค่ะ สวัสดีค่ะโค้ช
อ๋อสวัสดีค่ะ
ก่อนอื่นนะคะในฐานะตัวแทนของประชาชนคนไทย แล้วก็พิธีกรรายการล้วงลึกบอลไทยแสดงความยินดีกับชัยชนะที่ได้รับกลับมา
ค่ะ
หลังจากจบเกมการแข่งขัน 90 นาที ความรู้สึกที่อยู่ในใจลึกๆ คืออะไรคะ
ก็รู้สึกคลายความกดดันค่ะเพราะว่าก่อนที่เราจะเดินทางไปแข่งขันเนี่ย สมาคมตั้งเป้าหมายไว้ ว่าเราต้องผ่านเป็นตัวแทนเข้าไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโลกในปีหน้าให้ได้
ค่ะ
ค่ะเราก็เลยรู้สึกว่าเราได้รับความกดดันรวมทั้งเด็กเนี่ยก็ มีความมุ่งมั่นที่อยากจะไป
ค่ะ
ก็เลยทำให้ทุกคนต้องตั้งใจและพยายามมากขึ้นค่ะ
ค่ะ เท่าที่ทราบในเรื่องของการทำงานของโค้ชจริง ๆ แล้วโค้ชหนึ่งเข้ามารับหน้าที่ในช่วงของเดือนธันวาคมปี 2556 ก็คือปีที่ผ่านมานั่นเอง แต่ในฐานะของผู้ช่วยผู้ฝึกสอน จนณวันนี้ได้ผันขึ้นมาเป็นหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนทีมชาติไทย
ค่ะ
แล้วถูกบันทึกไว้หน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยเลย ว่าเป็นโค้ชผู้หญิงคนแรกด้วยความรู้สึกลึกๆเป็นยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็รู้สึกภาคภูมิใจแล้วก็ดีใจค่ะที่ได้รับความไว้วางใจจากสมาคมฟุตบอลแห่งประเทศไทยแล้วก็
ค่ะ
สามารถพาทีม บรรลุเป้าหมายคือประสบความสำเร็จในการทำพาทีมชาติไทยเนี่ยไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงโลกในปีหน้าได้
ค่ะ
ค่ะ
โดยส่วนตัวของโค้ชกดดันไหมคะในช่วงระยะเวลาที่มารับตำแหน่งเพราะว่าครั้งแรกในช่วงของเดือนธันวาคมนั้นก็มาแบบค่อนข้างฉุกเฉินเช่นเดียวกัน
ค่ะ
ใช่ไหมคะอยากจะให้เล่าถึงที่มาที่ไปสักเล็กน้อยค่ะในเรื่องของการเข้ามารับตำแหน่งตั้งแต่ผู้ช่วยผู้ฝึกสอนเลยค่ะ
ค่ะ ก็หลังจากกีฬาซีเกมเสร็จสิ้นลง
ค่ะ
ทางสมาคมก็ได้ให้นักกีฬาเนี่ยเข้ามา เก็บตัวฝึกซ้อมเพื่อเตรียมตัวแข่งขันชิงแชมป์เอเชียเพื่อคัดไปฟุตบอลโลกนะคะ
ค่ะ
ช่วงแรกๆเนี่ยก็คือแต่งตั้งท่านอาจารย์อุ้มค่ะปิยกุลแก้วน้ำค้างเนี่ยเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอน
ค่ะ ค่ะ
แต่ท่านติดราชการ
ค่ะ
คราวนี้ท่านอาจารย์หลังนะคะท่านอาจารย์ชันวิทย์ผลชีวินเนี่ยก็เลยให้มาช่วยดูแลฝึกซ้อมน้องๆรอไปก่อนค่ะในช่วงที่ยังไม่มีหัวหน้าผู้ฝึกสอนค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แล้วหลังจากนั้นก็สมาคมก็แต่งตั้งอาจารย์จุน
ค่ะ
จตุพรนะคะมาเป็นหัวหน้าผู้ฝึกสอนค่ะคราวนี้ท่านก็ติดภารกิจอีก
ค่ะ ค่ะ
ก็เลยเปลี่ยนมาโดยที่เรายังไม่ทราบเหมือนกันไม่ได้ตั้งตัวค่ะ
ก็ยังไม่ทันตั้งตัวสักเท่าไหร่ แต่ในฐานะที่สั่งสมประสบการณ์มาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม
ก็
และนอกจากนี้โค้ชเองก็ยังเป็นอดีตนักกีฬาฟุตบอล เรียกว่าเป็นตัวเด่นของทีมชาติไทยคือเป็นในตำแหน่งกองหน้า
ค่ะ
มีการนำประสบการณ์เก่าๆของโค้ชเข้ามาร่วมทำงานในครั้งนี้จนประสบความสำเร็จไหมคะ
ค่ะ ก็เราก็ใช้ประสบการณ์จากการเป็นผู้เล่นมาใช้พอสมควรเพื่อร่วมกับการฝึกแล้วก็การสอนนะคะ
ค่ะ ค่ะซึ่งณวันนี้ถูกบันทึกไว้ในหน้าประวัติศาสตร์ชาติไทยแล้วแหละว่าเราคือ
ค่ะ
นักกีฬาฟุตบอลหญิงคนแรกแล้วก็เป็นหัวหน้าโค้ชผู้ฝึกสอนคนแรกที่สามารถพาทีมไปเล่นในกีฬาฟุตบอลโลกได้
ค่ะ
มองว่าการที่นักกีฬาผู้หญิงกับโค้ชผู้หญิงนักกีฬาผู้หญิงกับโค้ชผู้ชายมีความแตกต่างกันมากน้อยแค่ไหนในเรื่องของการประสานงานในการที่จะทำงานคะ
ก็มีความแตกต่างกันโดยเฉพาะเรื่องเพศนะคะเพราะว่าเราเป็นผู้หญิงด้วยกันเนี่ยความใกล้ชิดสนิทสนมรวมถึงความไว้วางใจ
ค่ะ
ก็ คงจะมีมากกว่ากันนะคะเพราะว่าบางเรื่องเราก็สามารถคุยได้กันทุกเรื่องนะคะ
ซึ่งในจุดนี้สามารถมองว่ามันเป็นปัจจัยสำคัญในการที่พาทีมได้รับชัยชนะไหมคะโค้ช
ก็เป็นส่วนหนึ่งค่ะก็เป็นปัจจัยที่สำคัญส่วนหนึ่งที่ทำให้เราเข้าถึงเด็กแล้วก็เราเข้าใจเด็กได้เร็วทั้งๆที่เรามีระยะเวลาในการฝึกซ้อมน้อย
ค่ะตลอดระยะเวลา 5 เดือนที่ผ่านมาตั้งแต่ช่วงเดือนธันวาคม ผูกพันกับนักกีฬาเชื่อว่าต้องในระดับหนึ่งเลยในการที่จะทำหน้าที่เพื่อทีมชาติหรือว่าเพื่อประเทศชาติไทยก่อนลงสนามในนัดสุดท้ายพูดอะไรกับนักกีฬาบ้างคะ
ค่ะ ก็ความจริงแล้วผูกพันกันมาไม่ใช่แค่5 เดือนนะคะเพราะว่าเรารู้จักเขามาตั้งแต่เด็กๆนะคะบางคนผูกพันกันมาเป็น10
ค่ะ ค่ะ
ปีนะคะแล้วก็เห็นเขามาตั้งแต่
ค่ะ ค่ะ
เล็กๆรวมทั้งเราเห็นพัฒนาการเห็นความก้าวหน้าของเขามาตลอด
ค่ะ
นะคะเพราะฉะนั้นสิ่งที่ เรากับนักกีฬาเนี่ยก็คือเหมือนสนิทสนมกันอยู่แล้ว
ค่ะ
นะคะสิ่งหนึ่งที่พูดก่อนลงสนามก็คือแค่บอกเขาว่า วันนี้ให้ทุกคนไปทำความฝันของตัวเองให้เป็นจริง เราไม่ต้องกลัวว่าเราแข่งอยู่ที่ไหนเพราะว่าเรามีคนไทยทั้งประเทศ
ค่ะ
รอชมพวกเราอยู่
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือประโยคสุดท้ายก่อนที่ทุกคนจะลงไปทำการแข่งขัน
ค่ะใช่ค่ะ
หลังจากที่จบเกมแข่งขันเรียบร้อยแล้วแล้วก็เป็นทีมชาติไทยนะคะที่สามารถทำผลงานได้อย่างยอดเยี่ยมแล้วก็สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยเดินทางกลับมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยแล้วค่ะงานเดินโชว์ตัวรับสายนี่เรียกว่าเป็นไงคะแน่นเหมือนซุปเปอร์สตาร์เรียกว่าเป็นซุปตาร์ได้ยังคะ
ก็เขาไม่ทราบเหมือนกันค่ะแต่ แต่ว่าไปทุกวันค่ะ
ไปทุกวันออกวันละประมาณกี่รายการคะโค้ชคะ
ค่ะ ก็วันละ3ที่ค่ะ
วันละ3ที่ในขณะเดียวกันมีการเก็บตัวฝึกซ้อมไปด้วยหรือเปล่าคะ
ค่ะ ก็ช่วงนี้เป็นช่วงที่เราพักพอดี เพราะว่าหลังจากที่เรา แข่งขันมาในทัวร์นาเมนต์ที่สำคัญแล้วก็หนักมาพอสมควร
ค่ะ
บางส่วนก็มีการบาดเจ็บเล็กน้อยก็เป็นช่วงที่เราพักร่างกายพอดีค่ะ
ค่ะแล้วมีการจัดงานเลี้ยงกันอย่างเป็นทางการในส่วนของการฉลองชัยชนะในครั้งนี้ได้หรือยังคะ
ยังไม่มีทางการค่ะ มีแต่วันแข่งก็มีฉลองกันนิดหน่อยที่โรงแรมค่ะก่อนเดินทางกลับค่ะ
ค่ะ ค่ะ ก็คือตามภาพข่าวที่ได้เห็น
ค่ะ ใช่ค่ะ
ได้ติดตามข่าวสารเช่นเดียวกันเห็นว่านักกีฬาหลายคนนั้นมีการเดินทางไปขอพรสิ่งศักดิ์สิทธิ์โค้ชด้วยไหมคะ
ก็ ในทีมเราเนี่ยจะมีคนขอพรเยอะค่ะ แต่ถ้ามีอะไรได้บนบานศาลกล่าวก็คือพวกเราก็จะไปด้วยกันทั้งหมด
ค่ะ คือไปครบกันทั้งทีม
ใช่ค่ะ ก็ไปช่วยกัน
ก็คือไปช่วยกันขอพรแล้วก็ไปขอบคุณท่านที่ท่านได้ทำให้ความฝันของพวกเรานั้นเป็นจริง
ขอบคุณท่านค่ะ ค่ะ
หลังจากนี้เป็นต้นไปค่ะวางอนาคตของทีมชาติไทยในส่วนของฟุตบอลหญิงยังไงเพราะว่ายังมีโปรแกรม อย่างหนักเลยรออยู่ข้างหน้าวางยังไงบ้างคะ
ค่ะก็ สำหรับทัวร์นาเมนต์ที่ใกล้ที่สุดก็คือเอเชียนเกมนะคะ
ค่ะ
ก็หลังจากนี้ไปก็คงจะเริ่มเก็บตัวฝึกซ้อมอย่างหนักเหมือนเดิม
ค่ะ
เพื่อแก้ไขข้อบกพร่องข้อผิดพลาดที่เราจากการแข่งขันในทัวร์นาเมนต์ที่ผ่านมา
ค่ะ
เพื่อให้เด็กเกิดความผิดพลาดน้อยลง แล้วก็จะหาทีมมาสร้างประสบการณ์ให้กับเขาได้ให้มากที่สุดอะค่ะ
อันนี้คือในส่วนของการเตรียมทีม
ค่ะ
จะมีการไปเก็บตัวเพื่อเพิ่มประสบการณ์ในต่างแดนไหมคะโค้ชคะ
ก็น่าจะมีค่ะ เพียงแต่เรายังไม่ทราบว่าตรงไหนจะสะดวกที่สุดนะคะ
ค่ะ
ก่อนเข้าไปแข่งขันเอเชียนเกม
ค่ะซึ่งเมื่อสักครู่นี้โค้ชบอกว่ากีฬาเอเชียนเกมนั้นคือเป้าหมายก่อนหน้าที่จะไปทำการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโลกอย่างเป็นทางการมองเป้าหมายในส่วนของกีฬาเอเชียนเกมไว้ยังไงบ้างคะ
ค่ะ ก็จากการแข่งขันเอเชียนเกม2ครั้งที่ผ่านมาฟุตบอลหญิงเราก็ได้แค่เข้าร่วมการแข่งขันนะคะ
ค่ะ
จาก 2-3 ครั้งที่มีการจัดการแข่งขันเอเชียนเกมเนี่ย ส่วนมากเราแค่เป็นแค่ประเทศที่เข้าร่วมค่ะ
ผู้เข้าร่วมค่ะ
ก็แต่เป้าหมายเราในปีนี้ก็คือเราอยากเข้าไปในรอบลึกๆค่ะ
ค่ะ
ถ้าเป็นไปได้ก็เป้าหมายที่สำคัญคือให้ได้1ใน4ของเอเชีย
1 ใน 4 ของเอเชียอันดับที่
ค่ะ
1 2 3 หรือ 4 ก็ได้
ค่ะ
ซึ่งถ้าเรามองในส่วนของโซนเอเชียณวันนี้ในส่วนของโควต้าเองไม่ว่าจะเป็นญี่ปุ่นจีนเกาหลีใต้
จีน ค่ะ
หรือแม้กระทั่งในส่วนของมาเลเซียหรือว่าประเทศเพื่อนบ้านเองถ้าในระดับของโซนทวีปเอเชียณวันนี้มองว่าฟุตบอลหญิงไทยของเรานี่แกร่งมากน้อยแค่ไหนแล้วคะ
ก็เราก็ แข็งแกร่งได้ระดับหนึ่งนะเราก็ต้องยอมรับว่าในระดับเอเชียเนี่ย
ค่ะ
ประเทศญี่ปุ่นก็ไปถึงแชมป์โลกแล้วนะคะ
ค่ะ
จีนก็เคยเป็นแชมป์โลก
ค่ะ
รวมทั้งออสเตรเลียก็เข้ามาเล่นในโซนเอเชียด้วยนะคะ
ค่ะ
เพราะฉะนั้น เราก็อยู่ในระดับปานกลาง เพียงแต่เราพยายามก้าวข้ามคือระดับอาเซียนเราก็มองข้ามไปว่าเราต้องพัฒนาไปถึงระดับเอเชียให้ได้
ค่ะ
เพราะว่าคิดว่า ในอาเซียน ยังไงทีมชาติไทยก็ต้องดีที่สุดค่ะ
ถ้าอย่างนั้นจุดแข็งที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยมีที่โค้ชมองว่าณวันนี้คือจุดแข็งที่สุดของทีมคืออะไรคะ
จุดแข็งที่สำคัญที่สุดก็คือ1เป้าหมายค่ะเรามีการวางเป้าหมายแล้วก็เด็กทุ่มเทและพยายามไปให้ถึงให้ได้คือเรามีเป้าหมายที่ชัดเจนมากยิ่งขึ้น
ค่ะ ค่ะ
รวมทั้งความมุ่งมั่นของนักกีฬาเนี่ยเริ่มชัดเจนแล้วค่ะ
ค่ะนั่นก็คือสปิริตของทีมที่ทุกคนอยากเดินทางไปให้ถึงเป้าหมายให้ได้ดีที่สุด
ค่ะ
แล้วในส่วนของจุดอ่อนที่มองว่ามันคือสิ่งที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะต้องทำการพัฒนาให้เร็วที่สุดเพื่อชัยชนะที่จะตามมาทีหลัง
ก็เป็นเรื่องของสรีระร่างกายเราจะเห็นได้ว่าทีมชาติไทยเนี่ยมีร่างกายที่เล็กกว่าทีมอื่นนะคะแต่เพียงแต่เราก็
ค่ะ ค่ะ
มันก็แก้ไขอะไรไม่ได้ตอนนี้ในเรื่องของรูปร่างนะคะแต่เราก็ต้องฝึก
ค่ะ
เพื่อเสริมสร้างร่างกายให้มีความแข็งแรงแล้วก็มีความเร็วเพื่อไปมีความแข็งแรงที่จะไปสู้กับคนที่ตัวใหญ่ๆได้รวมทั้งเทคนิควิธีการเล่นก็ต้องเป็นเทคนิคที่ใช้กับการเล่นกับคนที่ตัวสูงกว่าอย่างเช่นการป้องกันลูกโด่ง
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
ซึ่งเวลาที่เราไปแข่งขันในฟุตบอลโลกแน่นอนค่ะว่าสรีระของชาวต่างชาตินั้นดีกว่าเราอยู่แล้ว
ค่ะ
มีหลายกระแสเหมือนกันมีหลายเสียงพูดมาว่าถึงแม้ว่าจะได้เดินทางไปแข่งขันในกีฬาฟุตบอลโลกแต่ก็คงจะไปติดในส่วนของสหรัฐอเมริกาหรือแม้กระทั่งญี่ปุ่นหรือแม้กระทั่งจีนเรารู้สึกยังไงบ้างที่ถ้าพูดง่ายๆก็เหมือนมีคำปรามาสเราเอาไว้ก่อนที่เราจะได้ไปทำการแข่งขันแล้วค่ะ
ค่ะ ก็ไม่เป็นไรค่ะมันเหมือนแรงบันดาลใจแล้วมันเหมือนกำลังใจมากกว่าเพราะว่าเราทราบอยู่แล้วว่า
ค่ะ
ถ้าเราไม่สามารถก้าวข้ามที่จะไปเข้าร่วมการแข่งขันได้เราก็ไม่พัฒนาตัวเองเพราะว่าเรายังไม่ทราบเลยว่าเราไปแข่งขันฟุตบอลโลกแล้วเราอยู่ตรงจุดไหนค่ะเพราะว่าเรายังไม่เคยไป
ค่ะ ค่ะ
แต่ถ้าเราเคยไปสักครั้งหนึ่ง คิดว่าต่อไปฟุตบอลหญิงไทยก็จะเป็นเหมือนขาประจำอะค่ะ
ค่ะ
ไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลโลกได้ตลอดนะคะ
ดูจากการพูดคุยโค้ชในเวลานี้ค่อนข้างมั่นใจแล้วก็มีความพร้อมกับทีมมากเป็นพิเศษท้ายที่สุดนี้ฝากอะไรถึงแฟนบอลชาวไทยที่คอยส่งกำลังใจแล้วก็เป็นกำลังใจให้กับสาวแกร่งนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยของเราหน่อยค่ะ
ค่ะ ก็ฝากขอบคุณชาวไทยนะคะที่เป็น กำลังใจที่สำคัญให้กับนักกีฬาเพราะว่า กำลังใจเป็นสิ่งสำคัญสำหรับพวกเรามากเพราะว่าพวกเรา มีความมุ่งมั่นทุ่มเทที่จะพัฒนาวงการฟุตบอลหญิงในประเทศไทยให้ดีที่สุดนะคะเพราะว่าคิดว่าการเข้าไปร่วมการแข่งขันฟุตบอลหญิงชิงแชมป์โลกได้เป็นครั้งแรก ถือว่าเป็น อีกก้าวหนึ่งที่สำคัญของฟุตบอลหญิงในประเทศที่จะทำให้การพัฒนาทุกระดับในประเทศเราดีขึ้น ทั้งนี้ทั้งนั้นก็คือต้องอยู่กับพี่น้องชาวไทยก็ต้องสนับสนุนช่วยเป็นกำลังใจให้กับทุกรายการที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยเข้าร่วมการแข่งขันค่ะ
และโค้ชหนึ่งหนึ่งฤทัยสะทองเวียนนี่แหละค่ะจะเป็นผู้นำนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยทุกคนก้าวเข้าไปทำศึกเพื่อชื่อเสียงของประเทศไทยนั้นต้องขอเป็นกำลังใจให้กับโค้ชด้วยและวันนี้ต้องขอขอบพระคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติร่วมพูดคุย
ค่ะ ขอบคุณค่ะ ค่ะ
รายการล้วงลึกบอลไทยก็มีของขวัญเล็กๆน้อยๆที่อยากจะมอบให้ต้องขออนุญาตรบกวนนะคะแรงของโค้ชนิดนึงนะคะ
ค่ะ ค่ะ
นี่ถือว่าเป็นภาพความสำเร็จนะคะในวันที่ทีมชาติไทยนั้นชนะทีมชาติเวียดนามไป2-1 แฟนบอลชาวไทยทุกคนนั้นต่างลุ้นแล้วก็ให้กำลังใจโค้ชนี่คือภาพที่อยากจะมอบให้กับโค้ชค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะขอบคุณมากค่ะค่ะ
ค่ะ และเดี๋ยวอีกสักครู่หนึ่งนะคะคุณผู้ชมค่ะให้ติดตามค่ะในเบรกที่ 2 นั้นเราจะได้รับเกียรติจากนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยจะเป็นใครจะถูกอกถูกใจมากน้อยแค่ไหนเดี๋ยวกลับมาติดตามกันในเบรกที่ 2 ของล้วงลึกบอลไทยสักครู่เดียวค่ะ
สนับสนุนโดย
Revs your heart, Yamaha.
บุรีรัมย์ยูไนเต็ด แกรนด์สปอร์ต สนุกกับเกมอย่างมีสปิริต มีแกรนด์สปอร์ต บริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัด คิดถึงสถิติฟุตบอลลีกไทย คิดถึงเราโปรโซน
กลับเข้าสู่ช่วงที่ 2 ของล้วงลึกบอลไทยนะคะ ตอนนี้ค่ะเราจะพูดคุยนะคะกับสองสาวที่เรียกว่าแจ้งเกิดจากเกมการแข่งขันในศึกฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชียครั้งที่ผ่านมา วันนี้ค่ะเราได้เชิญตัวแทนมาถึง 2 คนเลยทีเดียวนะคะ ตอนนี้นั่งอยู่ในรายการกับเราแล้วค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ค่ะ
จะไม่ให้แนะนำตัว เพราะว่าจะให้ทั้งสองท่านนี้แนะนำตัวกับคุณผู้ชมเองเลยค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อกาญจนาสางเงิน ชื่อเล่นชื่อเนตรค่ะ ตำแหน่งกองกลางและกองหน้าค่ะ
ค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวศิลวรรณอินตมีค่ะ ชื่อเล่นชื่อหมิวค่ะ เล่นกองกลาง
ค่ะ ก่อนที่จะเข้าในรายการทางด้านของน้องหมิวโค้ชบอกว่าค่อนข้างเป็นสาวน้อยขี้อาย มีวอลลุ่มส่วนตัวในการปรับเพิ่มเสียงไหมคะ เดี๋ยวคนดูทางบ้านเขาจะไม่ได้ยิน โอเคนะคะ หายใจเข้าลึกๆไปพร้อมกัน วันนี้จริงๆแล้วแนนดีใจมากๆนะคะ ที่มีโอกาสได้ร่วมพูดคุยกับทั้งสองท่านคำถามแรกเลยค่ะ ความรู้สึกหลังจากที่จบเกม 90 นาทีเป็นยังไงบ้าง ในฐานะผู้ที่เป็นฮีโร่ในเกมแข่งขันวันนั้นก่อนค่ะ
ก็รู้สึกดีใจตื้นตันมากที่เราเป็นคน ยิงประตูทำให้ทีมชาติไทยชนะเวียดนาม แล้วก็คว้าตัวไปฟุตบอลโลกได้ก็
ค่ะ
ร้องไห้เลยค่ะ ดีใจมาก
ค่ะ
ก็คือมันเป็นอะไรที่แบบ ยากมากที่มันจะทำวันนี้ได้ค่ะ มันต้องเจออุปสรรคมากมาย
ค่ะ ค่ะ
การซ้อมแม้แต่เรื่องวุ่นวายต่างๆที่เกิดขึ้นอะไรเงี้ยค่ะก็มันเป็นสิ่งที่
ค่ะ ค่ะ
ที่ดีที่สุด
ค่ะ
เท่าที่เล่นฟุตบอลมาก็ว่าได้
ค่ะ
ค่ะ
นี่คือในส่วนของคุณเนตรนะคะคุณหมิวเป็นยังไงบ้างคะ
ก็รู้สึกดีใจค่ะ ก็คิดว่าตัวเองฝันไป <laughs> ก็
ค่ะ
ทำความฝันของเราแล้วให้เป็นจริงแล้วอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็ทีแรกก็พูดไม่ออกค่ะน้ำตาคลอ
ค่ะ
จะร้องไห้ค่ะ
ค่ะ เดินทางกลับมาแล้วเชื่อว่าตอนนี้ทั้งสองคนเป็นที่รู้จักกันดีเพราะว่าได้สร้างชื่อเสียงให้กับประเทศไทยไปไหนมาไหนนี่คนทักกันเยอะไหมคะคุณเนตรก่อนค่ะ
ก็มีขอถ่ายรูปบ้างอะไรเงี้ยค่ะก็มีทักบ้างค่ะ
ค่ะ ค่ะประโยคที่เขาทักส่วนใหญ่อะไรคะ
ก็ขอถ่ายรูปหน่อยค่ะอะไรเงี้ยมันซุปตาอะไรประมาณเนี้ย
ค่ะ ค่ะ
<laughs> ก็เขินเนาะก็อาย
ค่ะได้มีการเตรียมตัวไหมเพราะว่าเหมือนกับชีวิตเราค่อนข้างเปลี่ยนไปในระดับหนึ่งจากวันที่เป็นแค่ใครสักคนหนึ่งที่ทำหน้าที่ในส่วนของฟุตบอลหญิงเพื่อประเทศชาติแต่วันนี้ถือว่า เป็นคนที่สำคัญที่สุดส่วนหนึ่งของทีมชาติไทยไปแล้วค่ะ
มันรู้สึกแบบ มันฝันไปหรือเปล่า
ค่ะ
เราแบบ จากที่เราไม่เคยแบบ เคยแบบมีรายการออกอะไรเงี้ยเหมือนไปรายการนู้นรายการนี้แต่คือครั้งนี้มันประสบความสำเร็จและทีนี้มีรายการนู่นนี่นั่นมาให้เราไปสัมภาษณ์หรือออกรายการมันก็แบบว่า
ค่ะ ค่ะ
มันใช่ตัวเราหรือเปล่า
ค่ะ
อะไรเงี้ยมันฝันไปหรือเปล่าอะไรเนี่ยค่ะ
ค่ะ ได้หยิกตัวเองทุกเช้าไหมตื่นจากฝันไหม
ใช่ ตอนที่แข่งเสร็จตบพอกันตบหน้าตัวเองแล้วค่ะแบบ
ตบหน้าตัวเองกันเลยเหรอะคะ
ใช่ หยิกตัวเองว่ามันฝันไปหรือเปล่ามันใช่หรือเปล่าที่เราทำได้แล้วเหรออะไรเงี้ยมันใช่หรือเปล่าอะไรเงี้ยค่ะ
ค่ะ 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 ณวันนี้ความฝันนี้มันกลายเป็นความจริงแล้วจากคำพูดปลุกใจของโค้ชก่อนที่จะลงสนามหรือแม้กระทั่งคุณแป้งเองที่พูดไว้ได้อย่างดีเยี่ยมมากๆก่อนที่จะลงทำการแข่งขันในส่วนของน้องหมิวเองล่ะคะเป็นยังไงบ้างการปรับตัวให้จากนักฟุตบอลธรรมดาธรรมดาคนหนึ่งกลายมาเป็นซุปตาร์ในช่วงข้ามคืนเลยทีเดียวต้องปรับตัวเยอะไหมคะ
ก็เยอะอยู่ค่ะก็เหมือนแบบ ปกติเราตื่นมาซ้อมบอลอย่างเงี้ยค่ะแล้วก็นอนพักผ่อนแล้วก็
ค่ะ
กินอาหารแล้วก็ซ้อมบอลอีกทีนึงก็แต่ตอนนี้ก็ไม่ค่อยมีเวลาส่วนตัวค่ะก็ต้องออกงานตลอด
ค่ะ ค่ะ ค่ะในช่วงที่เดินสายโชว์ตัวแล้วต้องพบปะกับผู้คนเยอะขึ้นจริงๆแล้วผู้หญิงเนี่ยโดยส่วนใหญ่ก็จะรักในเรื่องของความสวยความงามกันค่อนข้างมากภายในทีมนี่มีคอร์สฝึกสอนอบรมแบบเร่งด่วนในเรื่องของการแต่งหน้าทำผมดูแลตัวเองกันไหมคะภายในทีม
ก็ไม่ค่อยมีเนาะ เพราะส่วนมากก็จะดูแลตัวเองแต่
ส่วนใหญ่ก็
ค่ะ
ไม่ได้แบบมีแต่งนงแต่งหน้าอะไรไม่มีค่ะ
ค่ะ
ก็คือถ้าไปออกงานถ้ารายการไหนที่แบบ เขาจะออกงานก็จะแต่งให้ทำให้ใช่ค่ะ
เขาจะดูแลให้ ค่ะ ในส่วนของน้องหมิวนะคะยังสาวยังน่ารักวัยใสหน้าตาน่ารักมากทีมงานโปรดิวเซอร์นี่คือชอบมากๆเลยต้องดูแลอะไรเป็นพิเศษไหมคะ
ก็ ถ้าโดนแดดเยอะๆอย่างเงี้ยค่ะก็ออกแดดก็มีทาครีมกันแดดบ้างอะไรอย่างเงี้ยค่ะก็หลังจากออกแดดก็มีมาร์กหน้าบ้างอะไรอย่างเงี้ย
ค่ะ มาร์กหน้าด้วย
ค่ะ
โอ้โหเดี๋ยวต้องขอเคล็ดลับนิดนึงนะคะโดนแดดขนาดนี้ยังขาวใสน่ารักขนาดนี้หลังจากที่เดินทางมาถึงประเทศไทยเรียบร้อยหน้าที่หรือภารกิจในเรื่องของการเดินทางไปสักการะสิ่งศักดิ์สิทธิ์ส่วนตัวนี่มีขอพรที่ไหนไว้พิเศษไหมคะ ของคุณเนตรเอง
ก็คือส่วนมากจะขอเลยค่ะไม่บนค่ะ
ค่ะ ค่ะ
เพราะว่าเป็นคนขี้ลืมถ้าบนแล้วลืมแล้วมันจะเป็นผลเสียต่อเรากลัวค่ะ
ค่ะค่ะ
ก็คือไปเหมือนเราไปกับทีมแต่ทีมจะพาไปไหว้พระก็คือจะขอพรอะไรอย่างเงี้ยค่ะส่วนมากจะเป็นอย่างแบบนั้นแต่สำหรับเพื่อนก็เขาก็มีบนบางทีเขาบนเขาไม่ได้บอกเราค่ะบนแบบเป็นทีมเราต้องไปก็คือไปด้วยกันกับเขาก็ต้องไปค่ะถ้าสำเร็จแล้วใช่ค่ะ
ค่ะ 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 ชัยชนะเป็นทีมก็ต้องไปขอบคุณท่านแบบเป็นทีม
ใช่ค่ะ ใช่ค่ะ
ทีนี้มาถึงในเรื่องของความฝันต่อจากนี้แล้วกันในส่วนของคุณเนตรเองนะคะทราบว่าก่อนหน้าที่จะมาเป็นนักกีฬาฟุตบอลหญิงเคยเป็นนักกรีฑามาก่อน
ใช่ค่ะเป็นนักกีฬาโรงเรียน
สิ่งที่มันเปลี่ยนผันหรือว่าเป็นจุดเปลี่ยนให้กับคุณเนตรคืออะไรคะ
ก็มันเป็นมีรายการหนึ่งที่
ค่ะ
โรงเรียนส่งฟุตบอลค่ะ
ค่ะ
มาแข่งขันรายการ Prime Minister Cup
ค่ะ
ค่ะตอนนั้นก็อายุประมาณ15-16
ค่ะ
ค่ะโรงเรียนส่งแล้วมีโรงเรียนหนึ่งที่เขาส่งแต่เขาก็เป็นโรงเรียนที่เขาฝึกฟุตบอลอยู่แล้ว
ค่ะ ค่ะ
แล้วโรงเรียนเราก็เจอทีมโรงเรียนเขาแต่โรงเรียนเราแพ้
ค่ะ ค่ะ
แต่เขาเห็น ความไวในตัวของเราแล้วก็
ค่ะ
อาจจะมีความเป็นไปได้ที่จะเล่นฟุตบอลก็เลยดึงเราไปเล่น
ค่ะ
จากนั้นมาก็เล่นมาตลอด
ค่ะ
ค่ะ
ก็เลยรู้สึกชอบจึงเป็นที่มาของฉายาสาวเสือชีต้า
ค่ะ
ยากไหมคะกับฟุตบอลกับผู้หญิงอะค่ะ
มันไม่ยากนะคะฟุตบอลคือมันเล่นได้ง่ายมากก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มันไม่เกี่ยวกับว่าเป็นผู้หญิงหรือผู้ชายมันเล่นได้มันคือมันเป็นอยู่ที่คนรักมากกว่า
ค่ะ ค่ะ
ความรักและความที่เราเคยชินกับมันอยากจะทำมันตรงนั้น
ค่ะ ค่ะ
ค่ะ
มีนักเตะคนไหนเป็นแรงบันดาลใจหรือว่ามีไอดอลคนไหนที่ทำให้เราได้ก้าวขึ้นมาถึงจุดนี้ไหมคะ
ก็น่าจะเป็น ที่เมืองไทยก็เป็นพี่ซิโก้เกียรติศักดิ์เสนาเมืองค่ะ
เพราะอะไรคะ
ใช่ พี่เขาเป็นแบบอย่างที่ดี
ค่ะ
เล่นบอลเก่งนิสัยดีเป็นผู้นำทีมด้วยอะไรเงี้ยค่ะใช่
ค่ะ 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 อย่างนี้แสดงว่าในอนาคตข้างหน้าถ้าเกิดว่าคุณเนตรทำประตูได้ต้องมีการตีลังกา
อยากจะฝึกค่ะไม่รู้ว่าจะทำได้หรือเปล่า
เดี๋ยวมีเบอร์โทรศัพท์ให้ติดต่อพี่ซิโก้ส่วนตัวนะคะศึกษาเคล็ดลับมาถึงส่วนของน้องหมิวบ้างละกันนะคะหน้าตาน่ารักขนาดนี้ไม่น่าเชื่อว่าจะสนใจในเรื่องของกีฬาฟุตบอลทำไมอะไรถึงเป็นเหตุผลให้เรามาลงเล่นกีฬาฟุตบอลคะ
ก็แต่ก่อนก็เล่นกีฬาทั่วไปค่ะเล่นทุกชนิดกีฬาแต่ว่ามีพี่ชายเตะบอลอย่างเงี้ยค่ะก็เล่นกับพี่ชายก็เล่นมาเรื่อยๆเล่นกับเด็กผู้ชายที่บ้านอย่างงี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
ก็ มีอาจารย์ที่บ้านค่ะอาจารย์ชัยณรงค์เขา สอนบอลให้อะไรอย่างเงี้ยค่ะเริ่มเล่นแบบจริงๆจังๆ
ค่ะ
แล้วก็มาเข้าโรงเรียนกีฬาที่ชลบุรีค่ะ
ค่ะ ดูหน้าตาเหมือนจะเป็นสาวหวานนะแต่จริงๆแล้วห้าวใช่ไหมคะ
<chuckles> ก็นิดนึงค่ะ
อย่างนี้ทั้งทีมเดี๋ยวถามก่อนผู้หญิงกี่คนแล้วผู้ไม่หญิงกี่คน
<chuckles>
ถ้าผู้หญิงก็ประมาณ7-8คนเนาะ
ใช่ค่ะ 7-8คน
7-8 คน
<laughs> ทั้งสองท่านนี้ อยู่ในส่วนของ โอเคเราจะให้ทุกคนจินตนาการเอาเองแล้วกันนะคะ
โอเคค่ะ
ถามนิดนึงกำลังใจที่สำคัญที่สุดที่ทำให้เรามีผลงานที่ดีแบบวันนี้ได้คืออะไรคะ
น่าจะเป็นครอบครัวค่ะ
ครอบครัว
ใช่
ค่ะ
ครอบครัวที่ช่วยสนับสนุนอยู่ข้างหลังก็คือ
ค่ะ ค่ะ
มันเป็นอะไรที่แบบว่าเราเป็นเด็กบ้านนอก
ค่ะ
ก็คือความใฝ่ฝันของเรามันก็คืออยากมีอยากได้ สิ่งที่มันใช่
อยากจะสร้างอนาคตค่ะ
ก็คือเราก็ต้องดิ้นรนเองเพราะพ่อแม่เราไม่ได้สร้างมาให้
ค่ะ
ก็วันนี้มันทำสำเร็จแล้วก็นึกย้อนไปถึงตรงนั้นที่เราฝ่าฟันอุปสรรคมาได้
ค่ะ
ก็คิดถึงคุณพ่อคุณแม่ที่เลี้ยงเรามากว่าจะมีวันนี้ได้
ค่ะ
ค่ะ
ในส่วนของน้องหมิวล่ะคะ
ก็เป็นครอบครัวค่ะเป็นพ่อแม่ ก็ ขอบคุณที่ช่วยสนับสนุนมาตลอดค่ะ
ค่ะ
ก็ทำให้มีวันนี้ได้ก็เพราะท่าน
ทั้งสองคนพูดถึงครอบครัวแนนเชื่อว่านั่นคือแรงบันดาลใจที่สำคัญที่สุดแต่ไม่มีคนรู้ใจที่คอยเป็นกำลังใจสำคัญให้เลยเหรอคะทั้งสองท่าน มีไหมคะ
ก็มีอยู่ค่ะ
มีอยู่มีเป็นพักๆหรือว่ามีตลอดชีพเดี๋ยวเผื่อแฟนคลับเนี่ยเขาจะได้เตรียมตัวเตรียมความพร้อมได้
อ๋อตอนนี้ก็คบกันอยู่ค่ะ
โอ
นี่ก็มีค้บกันอยู่
ค่ะ
ค่ะ
<laughs> ไม่ได้เปิดเผยใช่ไหมคะ อ๋อให้โฟกัสที่ไหนนะคะ
เรื่องงานมากกว่า
ให้โฟกัสที่เรื่องงานมากกว่าน้องหมิวล่ะคะ
ก็ มีบ้างแต่อาจจะโฟกัสเรื่องงานเรื่องเรียนมากกว่า
ค่ะเพราะตอนนี้เพิ่งจะ20เท่านั้นเอง
ค่ะ
วางอนาคตแล้วก็เป้าหมายในส่วนของฟุตบอลยังไงบ้างคะน้องหมิว
เรื่องของฟุตบอลเหรอคะก็อันดับแรกเราฝันมาตั้งนานแล้วค่ะว่าจะไปบอลโลกแต่วันนี้เป็นจริงแล้วเราก็ต้องทำหน้าที่ให้ดีที่สุดค่ะของส่วนนี้ค่ะ
ค่ะ ค่ะคุณเนตรล่ะคะ
ก็เหมือนอย่างที่น้องพูดอะค่ะมันจุดสูงสุดของเรามันยากมากนะคะที่จะไปฟุตบอลโลก
ค่ะ ค่ะ ค่ะ
แต่ปีนี้มันเป็นโอกาสสำคัญของเราที่เอา
ค่ะ
ทีมในเอเชีย5ทีม
ค่ะ
เราเป็นหนึ่งในทีมนั้น
ค่ะ
แล้วมันเป็นประวัติศาสตร์ของวงการฟุตบอลไทย
ค่ะ
ที่เราสามารถคว้าตั๋วไปฟุตบอลโลกได้
ค่ะ
ค่ะมันเป็นอะไรที่สำคัญมากและยิ่งใหญ่ที่สุดในชีวิตเลยค่ะ
เชื่อว่าทั้งสองท่านแล้วก็รวมถึงเพื่อนๆร่วมทีมก็มีเป้าหมายเดียวกันที่สำคัญแต่ก่อนหน้าที่จะไปถึงการแข่งขันกีฬาฟุตบอลโลกที่ประเทศแคนาดาในปี 2015 เป้าหมายอีกหนึ่งเป้าหมายที่สำคัญที่เมื่อสักครู่นี้โค้ชหนึ่งได้พูดเอาไว้นั่นคือกีฬาเอเชียนเกมค่ะ
ค่ะ
ณวันนี้ด้วยการทำผลงานของเราทั้งหมดสร้างความมั่นใจมากน้อยแค่ไหนว่าเราจะสามารถมีผลงานที่ดีให้กับประเทศชาติของเราได้คะคุณเนตรก่อน
ก็ตอนนี้เรา ทำการฝึกซ้อมอย่างเต็มที่ต่อเนื่อง หลังจากซีเกมแล้วก็ชิงแชมป์เอเชียนะคะ
ค่ะ ค่ะ
มันก็เป็นต่อยอดให้เรา ยังมีกำลังที่เหลือแล้วก็เราก็ จะ พัฒนาตัวเองแก้ไขจุดที่บกพร่องให้ดีขึ้น
ค่ะ
เราก็มีความหวังนะคะว่าอยากจะติด1 ใน 4ของเอเชียให้ได้ในรอบลึกๆในการแข่งขันเอเชียนเกม
ค่ะ ค่ะน้องหมิวล่ะคะ
ค่ะ
ก็หวังว่าเราจะทำให้ดีที่สุดและทำให้เต็มที่นะคะแล้วก็ผลออกมาจะเป็นยังไงก็ ต้องรอดูอีกทีนึงค่ะ
ค่ะถ้างั้นท้ายที่สุดนี้ค่ะให้คุณเน่นะคะถือว่าเป็นตัวแทนของทีมฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยค่ะ พูดอะไรกับแฟนคลับที่คอยเป็นกำลังใจให้ทุกครั้งที่ฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยลงทำการแข่งขันค่ะ
ก็อยากให้แฟนบอลชาวไทยทุกคนนะคะแล้วก็ชาวไทยทั่วประเทศนะคะที่คอยติดตามผลงานของฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยก็ อยากจะให้ติดตามต่อๆไปไม่ว่าจะแข่งขันในแมตช์ไหนรายการไหนก็อยากให้ติดต่อนะคะและที่สำคัญขอขอบคุณมากๆที่ช่วยติดตามผลงานฟุตบอลหญิงชิงแชมป์เอเชีย 2014 ที่เวียดนามจนเราคว้าตั๋วฟุตบอลโลกได้ก็ขอขอบคุณมากค่ะ
นี่คือคำขอบคุณนะคะที่ คุณเนตรได้พูดไว้ในฐานะที่เป็นตัวแทนของทีมนักกีฬาฟุตบอลหญิงทีมชาติไทยที่ณวันนี้สร้างชื่อเสียงแล้วก็เรียกว่าแจ้งเกิดให้กับฟุตบอลหญิงไทยได้อย่างดีเยี่ยมพวกเขานั้นกว่าจะเดินทางมาถึงทุกวันนี้ได้มุ่งมั่นตั้งใจกันอย่างเต็มที่มากๆแนนเป็นคนหนึ่งนะคะที่ขอเป็นกำลังใจให้แล้วก็ขอให้ทั้งสองคนประสบความสำเร็จกับเป้าหมายที่ตั้งใจเอาไว้วันนี้ต้องขอขอบคุณมากๆนะคะที่ให้เกียรติมาร่วมพูดคุยในรายการและต้องขอขอบคุณนะคะผู้สนับสนุนรายการค่ะขอบคุณแกรนด์สปอร์ตสนุกกับเกมอย่างมีสปิริตมีแกรนด์สปอร์ตขอบคุณบริษัทสิงห์คอร์ปอเรชั่นจำกัดบริษัทยามาฮ่าจำกัดและรวมถึงโปรโซนวันนี้เวลาของรายการนั้นหมดลงแล้วนะคะแนนและคุณเนตรรวมถึงน้องหมิวต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วแหละค่ะพบกันได้ใหม่ในครั้งต่อไปวันนี้สวัสดีค่ะ